คลิปนี้ก็จะมาพูดถึง หลังความตาย คนตายแล้ววิญญาณไปไหน มาฟังคลิปนี้มีคำตอบ ฟังธรรมะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ เป็นคลิปวิดีโอเก่า
ทำไมทำบุญทำทานมากมาย คนทำบุญเป็นร้อยวัดทำบุญหมดเงินไปเป็นล้าน ทำไมในขณะที่ตายไป ทำไมจะต้องไปตกนรก ทำไมจะต้องไปทุคติ มาฟังคลิปนี้มีคำตอบนะครับ ขณะที่คนเราเนี่ยกำลังจะตาย แล้วคนเราเนี่ยตอนที่มีชีวิตอยู่ ไม่เคยฝึกจิตเลย ไม่เคยฝึกอานาปานสติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเลย ฝึกไว้เพื่ออะไร ฝึกไว้เพื่อจะได้ไม่หลงการตายนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยเวลาที่คนเรากำลังจะตายเนี่ย พระท่านจึงบอกว่าให้นึกถึงผลบุญที่ตนเองได้ทำมานะ ให้นึกถึงพระที่ตนเองกราบไหว้เพื่อให้เป็นสโนบาย เพื่อจะได้ไปสุคตินั่นเอง ประมาณนี้ เวลาที่โค้ชแบงค์ไปเห็นมาเนี่ย คนมีเงินคนมีทองทำบุญเยอะทำทานเยอะตกนรกมากมาย ถ้าโค้ชไม่มาเห็น โค้ชจะไม่มาเล่าให้ทุกคนฟัง อันนี้คือโค้ชเห็นจากการที่ปฏิบัติเอง ใครไม่เชื่อไม่ต้องฟังนะครับ ใครไม่เชื่อออกไปไม่ต้องฟังนะครับ อันนี้คือเรื่องจริง มาพูดให้ฟังจะได้รู้เรื่องกฎแห่งกรรมนะครับ เวลาที่คนเราเนี่ยกำลังจะตาย คนเราเนี่ยกำลังจะตายใช่ไหม ตอนนี้จิตวิญญาณเนี่ยเกิดความกังวลกระวาย จิตวิญญาณเกิดความกระสับกระส่าย จิตวิญญาณเกิดความละโมบโลภมากเกิดขึ้น เกิดการเป็นห่วงทรัพย์สินธนาคารเกิดขึ้น วิญญาณจะไปไหนทุกคนรู้ไหม วิญญาณก็จะต้องไปตกนรกนั่นเอง อืม ถ้าต่อไปเกิดในขณะที่กำลังจะตาย วิญญาณเนี่ยเกิดการสั่นคลอนต่อคุณพระรัตนตรัย เกิดความสงสัยในรัตในพระรัตนตรัยว่าทำดีได้ดีจริงหรือทำชั่วได้ชั่วจริงหรือไม่เชื่อหรอกว่าทำดีแล้วจะได้ดี ไม่เชื่อหรอกว่าความชั่วมีจริง ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานทันที ไปเกิดเป็นหมาทันที ประมาณนี้ต้องเข้าใจ อ้าว เราจะต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะว่า ความคิดของเราเนี่ยพาให้วิญญาณเนี่ยไปตั้งอาศัยที่นั่น ความคิดของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกุศลกรรมก็ดีตอนที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ย หรือว่าจะเป็นอกุศลก็ดี กุศลกรรมเนี่ยจะนำพาให้เราไปสวรรค์ กุศลกรรมก็คือความดีสิ่งที่ดีงาม อกุศลก็คือสิ่งที่มันไม่ดีสิ่งที่นำพาให้ใจเราเศร้าหมองใจเราเป็นทุกข์นำพาให้ไปทุกขติก็คือไปตกนรกนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยมีวิธีแก้อยู่ในเรื่องหนึ่งว่า ตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ย เราก็ควรที่จะรักษาศีลให้ดี เราก็ควรที่จะให้ทาน คือการไปทำบุญที่วัดนั่นแหละ การให้ทานให้ด้วยกำลังศรัทธาห้าบาทสิบบาทก็เป็นบุญ แต่จงจำไว้ว่าสิ่งที่เราจะยึดเหนี่ยวมากที่สุดเนี่ยคืออะไร คือเราจะต้องเจริญอานาปานสติกรรมฐานให้มากๆ ให้มากกว่ามากกว่าการให้ทานอีกเพราะอะไร จิตมันจะได้ไม่หลงตาย ถ้าไม่เกิดดวงตาเห็นธรรมไม่เกิดรู้แจ้งเห็นจริง จิตจะไม่หลงตาย พอคนเราหลงตายเนี่ยสังเกตดูไหม แม้แต่จะทำบุญมามากมาย ทำบุญมาเป็นร้อยวัดเป็นพันวัด ทำบุญมามากขนาดไหน บุญก็ช่วยเหลือคนไม่ได้ ตกนรกทันที เวลาคนเราเนี่ยใกล้จะตายเนี่ยให้สังเกตดูง่ายๆ ถ้าหลับไปอย่างสบาย หลับอย่างสงบ วิญญาณไปสุคตินั่นเองคือได้ไปสวรรค์ แต่ถ้าหลับแล้ว ชักดิ้นชักงอตาค้างเนี่ย วิญญาณตกนรกแน่นอน ไม่ต้องสงสัย ไม่ต้องสงสัยลังเลอะไรเลยทั้งนั้น เวลาที่คนเราเนี่ยกำลังจะตายเนี่ยจิตมันเกิดความกังวลกระวาย อันนี้เนี่ยเป็นความเชื่อของปัจจตังนะ ใครไม่เชื่อไม่ต้องเข้ามาฟัง อันนี้คือโค้ชพูดด้วยธรรมะที่โค้ชเนี่ย รู้แจ้งเห็นจริงด้วยตัวเองครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวจะบอกว่า เอ้ย ไม่เชื่อหรอกไอ้โค้ชแบงค์มันพูดโกหก มันอวด อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เรื่องจริงครับ ใครที่เข้ามารับชมก็กดแชร์ ให้โค้ชหน่อยนะ เพื่อเป็นมหากุศลนะครับ เพื่อจะได้รู้กันนะครับ อ่า จะได้เข้าใจนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เดี๋ยวจะบอกให้นะว่า เวลาคนเราเนี่ยมาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ย มันถูกกำหนดอายุมาแล้ว ว่าจะให้ตายเท่าไหร่เท่านั้นเท่านี้ เราจะไปตายก่อนอายุขัยไม่ได้ ถ้าไปตายก่อนอายุขัยเนี่ยไปประสบอุบัติเหตุอย่างนั้นอย่างนี้ เขากำหนดมาว่าให้ตายอายุห้าสิบเก้าเนี่ย แล้วก็ไปตายอายุสี่สิบหกอย่างเงี้ย สี่สิบหกใช่ไหม ประสบอุบัติเหตุรถคว่ำอย่างเงี้ย ดวงวิญญาณก็จะกลายเป็นสัมภเวรีสัมภเวสีทันที แล้วตอนนี้เกิดอะไรขึ้น พญามัจจุราชเนี่ยท่านจะไม่มีสิทธิ์ไปเอาดวงวิญญาณมาเลยนะ เพราะว่าไม่ใช่หน้าที่ของท่าน หน้าที่ของท่านจะเอาดวงวิญญาณมาได้ ก็คือสามวันไปแล้ว ก็คือผู้ที่ตายจากธรรมชาตินั่นเอง ตายจากการเจ็บป่วยคือ อันนั้นแหละคือสิ้นอายุขัยเขา แต่ถ้าตายผิดธรรมชาติคืออุบัติเหตุอย่างเงี้ย จนกว่าที่จะครบอายุขัย เขาถึงจะมาเอาดวงวิญญาณไปได้ พญามัจจุราชก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยโดยเป็นเหตุผลว่าทำไมโค้ชไปสถานที่ต่างๆ เวลาโค้ชปั่นจักรยานไปออกกำลังกายหรือตามถนนหนทางเนี่ย ผีมากมายเลยสัมภเวสีมากมายเลยมาจากไหน ก็มาจากอุบัติเหตุนี่แหละ รับบุญก็ไม่ได้นะเมื่อเป็นสัมภเวสีรับบุญก็ไม่ได้นะได้เฉพาะของกินที่นำไปให้รับบุญไม่ได้นะจนกว่าที่จะมีคนเป็นเจ้าภาพบวชพระให้ถึงจะได้รับนะสัมภเวสีก็จะต้องทนทุกข์ตั้งแต่อายุสี่สิบหก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า สิบสามปีที่ต้องทนทุกข์ทนทรมาน เมื่อทนทุกข์ทรมานแล้วเนี่ยพญามัจจุราชถึงจะได้เอาบุญถึงได้จะได้มาจับดวงวิญญาณไป จับดวงวิญญาณไปเพื่อจะได้ไปตัดสินคดีความประมาณนี้ครับ